ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาจัดชุด ห้าสิบสาม มิล ให้ลูกค้านะครับ ก็ นี่ชุด ห้าสิบสาม ก็ประมาณนี้เลย มีสปริงวาล์วแต่งหนึ่งคู่ สปริงวาล์วแต่งนะครับ แล้วก็แคม แคมซิ่งหนึ่งตัว ลูกสูบนี้เป็นลูกสูบหัวนูนนะครับ ก็ปาดพร้อมหลบวาล์ว ก็สั่งได้นะครับว่าเป็นรถใช้งานรถขี่เล่นหรือรถเชง รถเชงก็มีข้อมูลให้นะครับ ปาดพร้อมหลบ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ชุด ห้าสิบสาม มิล ชุดไม่ต้องคิด ฝากกันไว้ด้วยครับเพื่อนๆ